หลังจากที่คุณบอลลูนผ่านคุณเปาลีมาได้ ก็ถึงเวลาลงสนามของคุณแซมมี่แล้วล่ะครับ ต้องมาพบกับคุณแดเนียลวิวัฒน์วงศ์มาลุ้นกันครับว่าคุณแซมมี่จะสามารถทำให้ทีมแสบแซบคว้าชัยชนะแบบสามคนรวดได้หรือไม่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เมื่อกี้เดินออกมาเนี่ยคุณมีความละไม้คล้าย คุณปามี่มากเลยนะ <laughs> จริงๆแล้ว
ใช่ผมเผิมอะไรอย่างเงี้ยแต่มงใส่หมวก
เออ แล้วไม่ใช่แค่ผมนี่คือชุด
ชุดเสื้อด้วยเออใช่
ชุด ชุดคุณปามี่ชุดปามี่เลยป่ะเนี่ย
ใช่ครับ ตั้งใจมาหลอกครับ
ถ้า อ๋อเหรอ
เออเหรอเอาแล้วทำไมทำไมทำไมแดเนียลต้องแต่งเป็นชุดปามี่เพราะอะไร
เพราะว่าจริงๆ ตั้งแต่ตอนที่แข่งไมค์ทองคำแล้วครับ จะโดนแซวตลอดว่าเป็นปาล์มมี่มีหนวด
เป็นปามี่มีหนวด
ถ้าโกนหนวดนี่เหมือนปามี่เลยนะแล้วถอดรองเท้าหน่อย
เออ เออ
นะถอดรองเท้าถอด
เหมือนเหมือนเหมือนทุกอย่างต่างกันนิดเดียว
ต่างที่ไหนฮะ
ปามี่เขาเขามีเขามีกิน อันนี้อันนี้เริ่มนี่เริ่ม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 จะมีเออ
เริ่มจะมีแล้ว เริ่มจะมีตั้งแต่เดือนเมษามาเพราะคนไม่ค่อยอยู่บ้านกัน
เออทำไมอ่ะ
อ่าก็ไปตามบ้านตามอะไรตาม
ปล้น
ไปร้องเพลงให้ตามบ้านแล้วก็นี่ก็ได้ของติดไม้ติดมือกลับมาเนี่ยแดเนียลอ๋อนี่เป็นชุดปามี่เลย
อ๋อ
ครับ
อย่างนี้เลยนะตั้งใจ อันนี้ก็คือเป็นเป็นท่าเป็นท่าอะไร
เขาบอกให้ทำให้เหมือน แต่ผมอะแสบตาผมก็เลยเอามือบังแสง
อ๋อเล่าทำไมเนี่ย
<laughs> ก็พี่ถามอะ
เล่าทำไมอ๋อจริงๆแสบตาเขาบอกให้ทำท่าปามี่
ใช่
ท่าปามี่ต้องเป็นยังไงอ่ะ
จาดาดาดำอะไรอย่างเงี้ยนะคะจาดาจาดาจาดาเดดา
ใช่ปะ
อันนี้ไม่ใช่บะหมี่อันนี้ป่าดงดิบเนี่ย
เออ อ้าววันนี้แดเนียลจะร้องเพลงอะไรครับ
ไหนว่าจะไม่หลอก
ไหนว่าจะไม่หลอกกันของซิลลี่ฟูลอ๋อนี่ได้ทุกแนวเลยเคยร้องเพลงนี้ไหม
ไม่เคยเลยอ่ะ
เอาแล
เอาอีก้แล้ว
วขอให้โชคดีนะถึงแม้ว่าตอนนี้ทีมแสบแซบจะผ่านไปได้แล้วเนี่ยกรรมการก็ยังมีสิทธิ์ที่จะกดปุ่มอยู่นะเพราะฉะนั้นทำให้เต็มที่โอเคไหมขั้นต่ำนะครับต้องทำคะแนนให้ได้อย่างน้อยยี่สิบสามคะแนนขึ้นไปถึงจะผ่านนะครับและนี่คือเพลงไหนว่าจะไม่หลอกกันคุณแดเนียลวิวัฒน์ครับ
เธอบอกว่าวันนี้เป็นวันที่สวยงาม เธอบอกว่าวันนี้เป็นวันของเรา เธอบอกว่าวันนี้ไม่เคยมีเหงา เธอบอกว่าวันนี้มีเราสองคน
เอ
เพียงคำพูดลมๆแรงๆเท่านั้น
ที่เธอพูดออกมา ไหนว่าจะไม่หลอกกันไหนว่าเธอจะมีฉันไหนว่าเธอจะเป็น เหมือนเก่า
ไหนว่าจะไม่หลอกกันไหนว่าเธอจะมีฉันไหน ว่าเธอจะเป็น เหมือนเก่า
สุดท้ายนั้นคงเป็นดังนิทาน สุดท้ายฉันคงเป็นแค่คนเก่า และดอกไม้นั้นที่มีเธอให้เขา ดอกไม้นั้นของเราใช่ไหม
เป็น เพียงคำพูดลมๆแรงๆเท่านั้น ที่เธอพูดออกมา ไหนว่าจะไม่หลอกกันไหนว่าเธอจะมีฉันไหน ว่าเธอจะเป็น เหมือนเก่า
ไหนว่าจะไม่หลอกกันไหนว่าเธอจะมีฉันไหน ว่าเธอจะเป็น เหมือนเก่า
คงจะจริงเมื่อเรื่องของหวานพออยู่นานๆก็คมคืนไม่เคยคิดว่าเรื่องเหล่านั้นมันจะเกิดกับฉัน
ก็
จะส่งให้แต่ว่าไม่ร้อง
ไม่ คือ ไม่มีอารมณ์กับเพลง
มันเก่งอ่ะ
พลังเสียงไม่มี
เก่ง
เออ
เก่ง
พอขึ้นมาก็ผิดแล้ว
ขึ้นสองรอบก็ผิดสองรอบ
เออนี่ดีแล้วสองคนที่ผ่านนะถ้า
อ่า
ผ่านคนเดียวนะจบเลย
จบละไม่ได้
เพลงพูด พูดกับพูดลมลมแรงแรงเท่านั้น ที่เธอพูดออกมา ไหนว่าจะไม่หลอกกันไหนว่าเธอจะมีฉันไหนว่าเธอจะเป็น มือเก่า ไหนว่าจะไม่หลอกกันไหนว่าเธอจะมีฉันไหนว่าเธอจะเป็น เหมือนเก่า
ตลอดไป เหมือนเก่า ตลอดไป เหมือนก่อนเพราะฉันมีเพียง มีเพียงหยดน้ำตาที่มันรินไหลออกมา เหตุมันคงเป็นเพราะเธอทำฉันเจ็บ มีเพียงหยดน้ำตาที่มันไม่มีแม้ค่า แต่เจ็บที่ในมันลึกจนปานจะขาดใจ
และนี่คือคุณแดเนียลวิวัฒน์ครับ เป็นยังไงบ้างแม่สาวน้อย
อยากร้องไห้อีกแล้ว
<laughs> ทำไมเกิดอะไรขึ้นกับเพลงนี้
คือเอ่อก็คือไม่ไม่เคยร้องเพลงนี้เลยไม่เคยเลย ไม่ถนัดด้วยแล้ว
แต่เคยได้ยินแต่เคยได้ยินแดเนียลเป็นไงบ้างครับเมื่อสักครู่นี้ที่แซมมี่ร้อง
เคยได้ยิน
ครับก็มีมีหลุด
ฮะ
หลุดพอสมควรครับก็พยายามประคองพี่ไปครับ
อืม
เพื่อที่แบบว่าเอาให้ให้รอดให้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมยากไหมเพลงนี้
ก็ก็ยากนะครับ
อืมสำหรับคนที่ไม่ได้เคยร้องนะ
ใช่ครับ
ต้องให้กำลังใจกันหน่อยแล้วล่ะว่ายังไง
เต็มที่พี่เดี๋ยวรอเพราะว่าผมได้แค่สิบอีกยี่สิบอยู่ทางนู้นพี่
เออ
ต้องรอลุ้นพี่สู้ๆครับ
อ่ะโอเคขอบคุณมากครับ มาที่ฝั่งคณะกรรมการครับ ผมแอบสังเกตอยู่ว่ากำลังลุ้นอยู่สองจิตสองใจว่าเอ๊ะจะกดหรือไม่กด แต่สุดท้ายก็ใจดีนะไม่กดนะ
ไม่ใจแต่ไม่ บอกมองมองมองกับทุก
ไม่กดนะไม่กดนะอ่ะพี่เท่งครับ
ไม่ใช่ใจไม่ใช่ใจดีหรอก คืออยากฟัง แดเนียลร้องให้จบ
อืมอืม
อ๋อ
คือ มันไม่ได้เลยอะขึ้นก็ไม่ได้ อารมณ์เพลงก็ไม่ได้
อืม
ใช่ป่ะทีนี้ต้องระวัง ถ้าเราเป็นคนชอบฟังเพลงนะและเวทีนี้คือ มันเป็นเป็นเวทีเพลงเราก็ต้องมีอะไรกับเพลงหน่อย
เหมือนกันนะคุยกับพี่เท่งคือแบบเพลงนี้คือโดยเฉพาะเวลาที่แดเนียลร้องเนี่ยคือมันได้ลมมากเลยอะแล้วพอส่งมาที่แซมมี่ปุ๊บคำแรกเลยจะต้องสะดุดตลอดเลย
อืม
เพียงพูด เพียงคำพูดลมลมแรงแรงเท่านั้น
มันไม่ได้เลยแล้วก็แบบ รู้สึกเขาเกรงมากเลยมันดูแบบแตกต่างกันเยอะเลย
ครับเข้าใจครับ ขอบคุณพี่เท่แล้วก็พี่ส้มเช้งครับ บางทีอาจจะต้องไปพัฒนาเพิ่มพูนการฟังเพลงมากขึ้นกว่าเดิมเป็นกำลังใจให้นะครับเอาละ ตบมือให้กับน้องแซมมี่หน่อยนะฮะ รอบนี้ลุ้นคะแนนกันยังไงทีมแสบแซบผ่านอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงนะครับในรอบนี้แต่อย่างน้อยก็ต้องกติกาก็ยังคงเป็นกติกาต่อไปนะฮะต้องได้คะแนนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบสาม คะแนนขึ้นไปถึงจะผ่านขอให้โชคดีครับขออุปกรณ์ให้กับคุณแดเนียลนะครับ ผมจะเริ่มต้นที่ศิลปินก่อนนะครับกับเพลงนี้ไหนว่าจะไม่หลอกกันขอให้โชคดีครับคุณแดเนียลจะให้ กี่คะแนนครับ และคุณแดเนียล ให้ เจ็ดคะแนนโอเค เฮ้ยเดี๋ยว รายการของเราต้องหยุดนะแป๊บหนึ่งพี่
ทำไมคะ
แป๊บ
ผัวหนูมา
ผมอะ ต่อให้ผมยืนตรงนี้ผมก็เห็นเขา
พี่นุง
กำลังลุ้น
กำลังอ่านรายการอยู่อะ
ใช่
มันมาเนี่ยถึงก็หยุดรายการเลยเนี่ย
คิดถึงรู้ไหมเนี่ย
ผมคิดถึงพี่มาก
มึงไม่เจอกันกี่วันแล้วเนี่ยฮะ
คนไม่เจอกันสองอาทิตย์
พี่ พี่
โอ้สองอาทิตย์
เมียพี่ไง
อ่าใช่โอ้ยอันนี้เมียส่วนรวมอยู่เลย
ไม่เจอสองอาทิตย์เดี๋ยวไม่เจอเขากี่วัน
เมียพี่
ผมไม่เจอโอ้โห
คิดถึงไหมคิดถึงไหม
คิดถึง
เอาคิดถึงคิดถึง เขาคิดถึงคิดถึงเขาคิดถึง
นี่เราหยุดเออ
จะสงกรานต์เหรอ
อ๋อร้อนร้อน
สงกรานต์ผ่านมาแล้วพอแล้วอืม
คิดถึงคิดถึง
อืม
จ้ะจ้ะ คิดถึงเขา
เลิกดึกไหมวันนี้
ทำไมอ่ะ
คิดถึง
ไปไปถอนไอ้สี่เส้นมึงเนี่ย
เดี๋ยวเฮีย
สิบสี่เส้น
เออ
อยู่ขออยู่ด้วย
เออ
มึงอยู่ทำไมอ่ะ
ก็อยากอยู่
เขาไม่อยู่สตูนู่นน่ะตัวหกฉาก
อันนั้นเสร็จแล้ว
โหรายการมึงมักง่ายมากเลยเนี่ย
ครั้งที่แล้วเขามาไงไก่ไก่
เออ
เป็นไงเขาเป็นศิลปินที่ยังไงครับพี่เท่ง
ร้องได้ย่ำแย่มาก
เดี๋ยวผมไปซ้อมร้องเดี๋ยวก็เดี๋ยวผมมาใหม่
เออเออเออ
นี่ผมอยู่อย่างเงี้ยผมไม่ทำอะไรผมไม่ปวดหรอก
พี่อยู่นี้นะ
ผมอยู่อย่างเงี้ย
มี
ได้
ได้ไหม
มีเก้าอี้มีมีเก้าอี้ก็ตัว
ได้ได้
ผมผมบอกเมียว่าเลิกสองทุ่มไง
ไหมเป็นถ้าเป็นกรรมการรับเชิญ
อะไรนะ
อ๋อ
ผมกลับตอนนี้ไม่ได้เดี๋ยวเมียสงสัย
อ๋อเหรอ
เราเนี่ยถ้าพอพี่โหน่งมานี่ต้องดูแลไม่ได้เลยพี่ชายผมคนนี้
ได้ได้ได้ โห เหมือนไม่ใช่ลูกรักอ่ะได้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 นั่งข้างเมียดีกว่า
นี่หยอกนี่หยอกพี่เท่ง เอาอย่างนี้เลยนะต่อเลยไปที่พี่ส้มนะฮะ
ค่ะ
พี่ส้มนะครับเพลงนี้นะครับไหนว่าจะไม่หลอกกันพี่ส้มจะให้ กี่คะแนนครับ
สิบแล้วพอ
และพี่ส้ม ให้ สามคะแนนครับ
กลับหัวด้วย
รวมเป็นสิบคะแนนยังขาดอีกสิบสามคะแนนอ่ะไม่เป็นไร
จริงๆการร้องการอะไรเนี่ยผมจะบอกว่า
มี สิบเฮ้ย
แป๊บหนึ่ง
เมื่อกี้มึงฟังเหรอ
ไม่ได้ฟัง
เออ
ขาดอีกสิบสามคะแนน
อีกสามยังมีพี่เท่งมีพี่โหน่งมายังพอได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่สิบสามคะแนนมาลุ้นว่าพี่เท่งให้สิบสามคะแนนหรือเปล่า
ยังได้อยู่ยังได้อยู่ ครับผม ข้ามมาฝั่งพี่เท่งกันบ้างตอนนี้ยังขาดอยู่อีกสิบสามคะแนนนะครับมาลุ้นพร้อมกันว่าพี่เท่งจะให้ กี่คะแนนครับ
สิบสามสิบสามสิบสาม สิบสาม
และพี่เท่ง
มันได้แค่สิบ
ให้ สองคะแนนครับ คอมเมนต์นิดหนึ่งพี่โหน่ง
สองคนพี่น้องมึงบ้ากันปะเนี่ย เขาร้องดีขนาดนี้ไปให้เขาสามคะแนนสองคะแนน
ทำไมอ่ะ
มึงฟังเหรอน่ะ
คะแนนเต็มสิบ
ผมไม่ได้ฟังหรอกผมดูจากการแต่งตัวเขาก็มานี่ถ้าสิบคะแนนการแต่งตัวเนี่ยผมให้แปดแล้วเนี่ย
แต่นี่
ถูกใจการแต่งตัวเขา
เขาร้องยังดีนะว่ามีสองคะแนนนะแต่ถ้ามึงร้องแล้วไม่คะแนนเลยเนี่ย
มันไม่เกี่ยวกับผมคุณเท่งผมถามว่าคุณให้สามคะแนนคุณให้ด้วยอะไรครับ
ก็ด้วยความสามารถของเขาที่เราเห็น
คือ
แล้วการร้อง
การร้องค่ะ
การแต่งตัว
ไม่มี
ไอ้การแต่งตัวไม่มีมีแต่การร้อง
ร้องอย่างเดียว
อารมณ์เพลง
คะแนนเต็มเท่าไหร่ฮะ
สิบครับ
สิบ
สิบคุณให้แค่สามคุณให้เขาน้อยเกินไปไหมสองคะแนนเนี่ย
พอเหมาะพอควรแล้ว
ทำไมเขาผิดพลาดตรงไหนก็ให้เขาสองคะแนน
ถามจริงเขาไม่ หรือเขาเป็นไปญาติเป็นญาติฝ่ายไหน
เฮ้ยผมมากวนพวกคุณมะเนี่ย
ใช่
ไม่มากวนผมจะได้ ขึ้นไปนั่งห้องพี่ตา
โอ
อะไรนะ
้
วันนี้ผมต้องประชุมงานกันสองคน
อะไรนะ
คือไปนั่งห้องพี่ตาได้เวลาเช็ดถูโต๊ะแล้วมึงอะ ทำไปทุกวันเลย
ไปพี่ตาเรียก
ไอ้ผมก็ไปดีกว่าผมจะมากวนจิตกวนใจไม่เอา
ให้เอาไปไปไปเอาเก้าอี้ไปด้วย
เออดีแล้วแหละ
นะแต่ผมก็อยากอยู่นานนะสนุกรายการนี้
ครับ
เดี๋ยวมา
ผมชอบเออ
เอาประมือพี่โหน่งหน่อยครับ
เอาเก้าอี้ไปด้วย
โยกไปแล้วเรียกมาแล้วพี่ผมมากวนแค่นี้แหละ
พี่โหน่งเลยครับ เออ เมื่อกี้รวมคะแนนได้ทั้งหมดนะครับสิบสองคะแนนไม่ผ่านนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ให้ตั้งเจ็ดคะแนนเพราะอะไรครับ
เพราะว่า จริงๆแล้ว ด้วยความที่เหมือนโจทย์มันยากอยู่แล้วครับด้วยความที่เราแบบเราไม่ได้ทำการบ้านมาก่อนเราไม่รู้ว่าเราจะเจอใครเราไม่รู้ว่าเราจะได้ร้องเพลงอะไรแล้วมันเพลงในประเทศไทยมันก็เยอะ
อืม
สิ่งที่ผมอยากบอกพี่แซมมี่ก็คือผมเป็นกำลังใจให้พี่เสมอแล้วก็อยากให้พี่ฟังเพลงเยอะๆครับ
ขอบคุณน้องแดเนียลครับ แดเนียลครับเดี๋ยวจะมีผลงานอะไรคุณผู้ชมได้ติดตามไหมฮะ
ก็ตอนนี้ผมมีอยู่เพลงเพลงตัวเองอยู่หนึ่งเพลงครับชื่อเพลงคนมีแผลครับ
ครับ คนมีแผลนะครับติดตามด้วยครับขอบคุณมากครับน้องแดเนียลครับ
ขอบคุณครับครับ
ทีมแสบแซบนะครับตอนนี้ผ่านนะครับแล้วมีเงินรางวัลสะสมอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทประจำที่เลยครับ
น่าเห็นใจคุณแซมมี่จริงๆต้องเจอกับบทเพลงที่ไม่ถนัดแถมยังไม่เคยร้องอีกด้วยทำให้ไม่สามารถพาทีมแสบแซบผ่านศิลปินไปได้ทั้งสามคนแต่ถึงอย่างไรทีมแสบแซบก็สามารถผ่านไปพบกับศิลปินชุดที่หกไปได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแถมยังคว้าเงินรางวัลไปแล้วถึง ห้าหมื่น บาทหนทางการเป็นแชมป์อยู่แค่เอื้อมแล้วล่ะครับแบบนี้ สัปดาห์หน้าทีมแสบแซบจะต้องพบกับด่านศิลปินเงาปริศนาสุดหินหน้าตาแบบนี้
พอแซมมี่ร้องมันย้วยอ่ะ มันย้วยคือคำมันหวานไปทุกคำคือไม่ไม่ไม่มีความแบบเจ็บช้ำน้ำใจอะไรอย่างเงี้ย
พี่ฟังแล้วพี่มีความรู้สึกว่ามันเป็นคนละเพลงกัน โดยชัดเจนและยิ่งถ้าหลับตาฟังแล้วมันเหมือนแบบคนนี้ร้องเพลงหนึ่งเขาร้องเพลงหนึ่ง
มาเอาใจช่วยพวกเขาให้ผ่านบทพิสูจน์ครั้งนี้ไปให้ได้วันอาทิตย์ สิบโมงตรงห้ามพลาดนะครับ